สร้างพรรคของพี่น้องหมู่เฮาชาวอีสาน ภาคใต้เขาเล็กกว่าเราเขายังมีพรรคภาคใต้แม่นบ่ค่ะแม่นบ่ ภาคเหนือเขาก็มีพรรคภาคเหนือ เขามีนายกมาจากภาคใต้เขามามีนายกมาจากภาคเหนือและเป็นอย่างจะมีพรรคและมีนายกของชาวอีสานบ่ได้ค่ะ เอาบ่ค่ะ เอาบ่ค่ะ เอาบ่
เอาแล้ว หนึ่งสองสามสี่มาครับต้องการมาฟังนโยบายของพรรคแมนบอกครับ
ขอกำลังใจให้คุณหญิงสุดารัตน์ครับพี่น้อง
สามครั้งหนึ่งสองสาม ดังดัง ดังดัง ดังดัง
พร้อมกันนะคะเพลงเปิดขึ้นดังนิดนึงค่ะ1 2 3นะคะ ข้างหลังตบมือนะคะ
นายกหญิงลูกอีสานหลานย่าโม คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
ไม่ว่า ฝนตกน้ำท่วม อีกสักครู่ คุณหญิงหน่อยสุดารัตน์จะเปิดใจน้องเครือข่ายใกล้ถึงแล้วนะครับ
ประชาชน 3,000 บาท สนับสนุนคุณหญิงเป็นนายกเสียงดังดังดัง
เดี๋ยวรอนายกหน่อย
คุณสองสาม สุดารัตน์นายกคนอีสาน
น้องสายมูที่เคารพเด้อค่ะ ดีใจหลายหลายได้มาเยี่ยมมายาม พี่น้องสายมูลอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ คิดฮอดกันบ้างบ่ คิดฮอดบ่ สร้างพรรคของพี่น้องหมู่เฮาชาวอีสาน ภาคใต้เขาเล็กกว่าเราเขายังมีพรรคภาคใต้แม่นบ่ค่ะแม่นบ่ ภาคเหนือเขาก็มีพรรคภาคเหนือ เขามีนายกมาจากภาคใต้เขามามีนายกมาจากภาคเหนือและเป็นอย่างจะมีพรรคและมีนายกของชาวอีสานบ่ได้ค่ะ เอาบ่ค่ะ เอาบ่ค่ะ เอาบ่ เอาพรรคไทยสร้างไทยเป็นพรรคของพี่น้องชาวอีสานเด้อค่ะในฐานะลูกอีสาน เป็นคนโคราชเป็นหลานยะโม ตั้งแต่เล็กแต่น้อยก็ได้มา นี่แหละค่ะตะเวนเที่ยวทุกจังหวัดที่ยโสก็มาบ่อยจนมีบ้านเพื่อนสนิทเป็นเหมือนญาติของพ่ออยู่ที่นี่ ดังนั้น ยโสก็เหมือนบ้าน ของข้าน้อยด้วยเช่นกันเด้อค่ะ นี่ยกมือขึ้น
โอ้ยโอ้ย
ใครนี่หลายยกมือขึ้น
เมียนเบิด
หมด จนหมด ยกสองมือนั่นแปลว่าอย่างมือหนึ่งเราต้องให้พี่น้องลุกขึ้นมาอย่างแข็งแรงมันเป็นหนีมันหนักบ่หนักอกหนักใจหนักเหมือนมีแอกแบกอยู่แม่นบ่ค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องเอาแอกมาวางไว้ข้างๆก่อนนะคะเอาแอกมาวางไว้ข้างๆโดยการพักหนี้3 ปีค่ะ และใช้ดอกเบี้ยให้พี่น้องแทนพี่น้องจ่ายดอกเบี้ยแทนพี่น้อง2 ปี